เรื่องความสวยความงามอยู่คู่กับหญิงสาวมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งสิ่งที่ช่วยส่งเสริมความงดงามให้กับพวกเธอก็คือเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์บำรุงผิวพรรณต่างๆ ถ้าลองเปรียบเทียบกันในปัจจุบัน ผลิตภัณฑ์เหล่านี้มักจะมีส่วนผสมที่ปลอดภัย ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ หรือเมื่อเห็นส่วนผสมแล้วจะช่วยให้รู้สึกอยากลองหยิบมาใช้ ตรงข้ามกับในอดีตที่ส่วนผสมบางตัวเป็นสารที่อันตราย หรือแปลกจนไม่กล้าจะหยิบมาใช้งาน จะมีส่วนประกอบแบบไหนกันบ้าง มารับชมกันเลยครับ หนึ่ง ตะกั่ว ตะกั่วเป็นส่วนผสมที่พบมากที่สุดในเครื่องสำอางสมัยโบราณ นับตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณ จนถึงช่วงเปลี่ยนศตวรรษที่ ยี่สิบ โดยมักเติมลงไปในเครื่องสำอางหลายชนิด เช่น ครีมทาหน้า รองพื้น บลัชออน อายไลเนอร์ โดยชาวอียิปต์โบราณจะใช้สารตะกั่วเป็นส่วนประกอบหลักผสมกับเถ้าและเขม่า ทำเป็นโคล สารที่ใช้ทำอายไลเนอร์ เพื่อทาตกแต่งรอบดวงตาซึ่งมีผลข้างเคียงทำให้เกิดปัญหาสุขภาพดวงตาได้ หรือในสมัยโรมันโบราณจะมีเทรนด์ความงามหนึ่งที่มองว่าผู้หญิงที่มีผิวขาวซีดจะมีสถานะทางสังคมที่สูงกว่าคนอื่น แสดงว่าเธอมีฐานะร่ำรวยพอที่จะอยู่แต่ในบ้านได้ทั้งวัน และสั่งให้คนรับใช้ทำงานต่างๆแทน ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เกิดผลิตภัณฑ์รองพื้นไวเทนนิ่งที่มีส่วนประกอบหลักเป็นตะกั่วขาวขึ้นมา เพื่อช่วยให้ผู้ที่ใช้มีผิวขาวสว่างเนื่องจากฤทธิ์ในการกัดกร่อนผิวนั่นเอง ซึ่งนอกจากการกัดกร่อนผิวแล้วยังทำให้เกิดผลข้างเคียงอื่นด้วย เช่นรอยแผลเป็น เกิดความบกพร่องทางจิต ภาวะมีบุตรยาก โรคอัมพาตจากสารตะกั่ว และอาจร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ สอง ยาเบื่อหนู ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ มีผลิตภัณฑ์ครีมกำจัดขนยี่ห้อหนึ่งออกมาวางจำหน่าย โดยโฆษณาว่าเป็นวิธีการกำจัดขนที่ไม่พึงประสงค์บนร่างกายออกไปได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ แต่ไม่นานหลังจากนั้นก็เริ่มมีรายงานว่าผู้ใช้ผลิตภัณฑ์นี้เกิดปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตาบอด ฟันผุ เส้นประสาทเสียหาย และปัญหาระบบทางเดินหายใจซึ่งอันที่จริงผลข้างเคียงนี้เกิดจากสารตัวหนึ่งที่เป็นส่วนผสมในครีมกำจัดขน เรียกว่าแทลเลียมอะซิเตต ที่เป็นส่วนผสมในยาเบื่อหนู มีฤทธิ์เป็นพิษทั้งต่อคนและสัตว์ ดังนั้นผลิตภัณฑ์ตัวนี้จึงถูกนำออกจากชั้นวางในที่สุด สาม สารหนู ส่วนผสมอันตรายที่ใส่ลงไปในเครื่องสำอาง นอกจากจะมีตะกั่ว แทลเลียมอะซิเตตที่ใช้ในยาเบื่อหนูแล้ว ก็ยังมีสารหนูที่ถูกใส่ลงไปในครีมบำรุงผิวหน้าในยุควิกตอเรียน และหลังสงครามกลางเมือง โดยมีวัตถุประสงค์เช่นเดียวกับตะกั่ว คือเพื่อให้มีผิวขาวซีด นอกจากครีมบำรุงผิวหน้า พวกเขาก็ยังใส่สารหนูลงไปในเวเฟอร์ชิ้นเล็กๆสำหรับรับประทานอีกด้วย โดยโฆษณาว่าเป็นเวเฟอร์เคลือบสารหนูอวดอ้างสรรพคุณในการขจัดสิวและริ้วรอยตำหนิต่างๆ เพื่อให้ใบหน้ากระจ่างใส ซึ่งผู้ที่รับประทานเวเฟอร์นี้เข้าไปเป็นจำนวนมาก มักจะป่วยด้วยอาการอาเจียน ท้องเสีย ปวดท้อง และเสียชีวิตในที่สุดครับ สี่ กัมมันตรังสี อันที่จริงเทรนด์ความสวยความงามที่ต้องการให้ผิวพรรณดูเปล่งปลั่งฉ่ำน้ำนี้มีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว ซึ่งปัจจุบันสาวๆในปัจจุบันจะใช้ผลิตภัณฑ์จากน้ำมันออร์แกนิกหรือน้ำมันมะพร้าว เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ แต่ถ้าย้อนไปในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ หากหญิงสาวต้องการผิวที่มีลักษณะเดียวกันนี้ พวกเธอจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมเป็นเรเดียม ธาตุกัมมันตรังสีที่เป็นธาตุประกอบระเบิดนิวเคลียร์ โดยเป็นส่วนผสมที่ช่วยให้ผิวเปล่งปลั่ง เต่งตึง กระตุ้นการไหลเวียน ขจัดไขมัน ลดขนาดรูขุมขน ดูมีชีวิตชีวาและดูอ่อนเยาว์ แต่ความงามเช่นนี้ก็ต้องแลกมาด้วยมะเร็งที่ก่อตัวอยู่ใต้ผิวหนังนั่นเองครับ ห้า ชาติ ใบหน้าขาวซีดบ่งบอกถึงสถานะทางสังคมที่สูงส่ง แต่สีผิวแบบนี้จะมองว่าเป็นผิวของคนสุขภาพดีก็คงจะไม่ได้ ดังนั้นชาวโรมันโบราณจึงใช้สีแดงหรือบลัชออนทาไปบนแก้ม เพื่อทำให้เป็นสีอมชมพู ช่วยให้เป็นผิวที่ดูสุขภาพดีมากขึ้น ซึ่งอันที่จริงสีแดงจำนวนมากจะทำมาจากส่วนผสมที่ค่อนข้างปลอดภัยจำพวกกลีบดอกไม้ แต่บางชนิดก็ทำจากส่วนผสมที่อันตราย เช่นชาด ซึ่งเป็นปรอทสีแดงสด นอกจากนี้ชาดของบางร้านอาจจะใช้ตะกั่วแดงผสมลงไปในชาดด้วย เพื่อให้ได้สีที่เข้มข้นเป็นพิเศษ หก มูลสัตว์ นอกจากสารอันตรายต่างๆที่คนโบราณใส่ลงไปในเครื่องสำอางของพวกเขาแล้ว บางครั้งมูลสัตว์ก็เป็นส่วนประกอบหนึ่งที่ถูกเติมลงไปในเครื่องสำอางด้วย โดยจะพบได้ทั่วไปในผลิตภัณฑ์เสริมความงามจำพวกมาสก์หน้าที่มักใช้ก่อนการแต่งหน้า ซึ่งมีส่วนผสมของมูลจระเข้แห้งที่ช่วยทำให้ผิวขาวขึ้น และอาจผสมกับสารเพิ่มความขาวอื่นๆ เช่น ดินสอพอง ตะกั่วขาว หรือบางสูตรก็จะใส่ปัสสาวะและน้ำดีของสัตว์เข้าไปด้วย เจ็ด แมลงโคชินิล เคยได้ยินวลีที่ว่าริมฝีปากแดงดั่งกุหลาบบ้างหรือไม่ครับ หากสาวๆชาวแอสเท็กต้องการริมฝีปากสีแดงสดงดงามเช่นนี้ พวกเธอก็จะต้องใช้แมลงโคชินิล แมลงก้นกระดกตัวสีแดงสดที่มีถิ่นกำเนิดในอเมริกากลางและอเมริกาใต้ โดยจะใช้วิธีการฆ่าแมลงพวกนี้นำไปตากและนำมาบดผสมกับส่วนผสมอื่นๆ เพื่อทำเป็นสีย้อมสีแดง แม้ว่าแต่เดิมจะใช้สำหรับการย้อมผ้าเท่านั้น แต่ภายหลังสาวๆแอสเท็กก็เริ่มใช้สีแดงนี้ในผลิตภัณฑ์ความงามด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นลิปสติกหรือเครื่องสำอางที่มีเฉดสีแดงสด แปด ขนวัว คิ้วนั้นเป็นดั่งมงกุฎของใบหน้า ไม่แน่ว่าความคิดนี้อาจจะมีมาตั้งแต่สมัยกรีกโบราณ เพราะถ้าลองย้อนกลับไปประมาณ สามพัน ปีก่อนคริสต์ศักราช หญิงสาวชาวกรีกโบราณจะสร้างคิ้วที่งดงามของพวกเธอด้วยขนวัว โดยเริ่มจากการถอนขนวัวออกมา ทำเป็นคิ้วปลอมที่เหมาะกับใบหน้าของตัวเอง ก่อนจะใช้น้ำนมหรือน้ำผึ้งเป็นกาวธรรมชาติ ทาคิ้วติดลงไปบนใบหน้า เก้า น้ำมันหมู ครั้งหนึ่งในอดีตประมาณคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อย คนโบราณนิยมสวมวิกผมที่สร้างขึ้นจากโครงไม้ และติดส่วนที่เป็นผมด้วยน้ำมันหมูและจาระบีหมี โดยน้ำมันหมูยังถูกใช้เป็นเจลและสเปรย์แต่งผมด้วย แต่แน่นอนว่าน้ำมันหมูนั้นเป็นสิ่งที่ดึงดูดบรรดาหนูได้เป็นอย่างดี บ่อยครั้งจึงมีเหตุการณ์ที่หนูตามกลิ่นน้ำมันหมูเข้ามาใกล้วิกผม สร้างความรำคาญให้กับผู้สวมใส่เป็นอย่างมาก เพราะวิกนั้นจะติดอยู่กับผมจริงๆของสาวๆนานหลายสัปดาห์ดังนั้นเพื่อแก้ปัญหาและหลีกเลี่ยงไม่ให้หนูเข้ามาแทะผมตอนกลางดึก พวกเธอจึงเลือกที่จะนอนโดยสวมกรงป้องกันวิกผมไว้นั่นเองครับ